เป็นแม่ค้าขายหมู
ความในใจของแม่ค้าทุกคนที่ไม่ค่อยได้รับการดูแลช่วยเหลือจากรัฐบาล ชาวนาได้ไร่ละหมื่นได้ไร่ละพันเพื่อดูแลแล้วแม่ค้าก็คือต้องช่วยเหลือตัวเอง ขายของกลางถนนดูแลในอาชีพที่ต้องดูแลครอบครัว
พอมาเป็นเงินดิจิตอลพวกฉันจะเอาไปใช้จ่ายยังไงอยากจะเอาไปซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยงไม่สามารถที่จะทำได้รัฐบาลไม่แจกเป็นเงินแบบนี้ไปเลยค่ะ
ตอนแรกก็หาเสียงว่าทุกคนต้องได้ 10,000 แต่ก็มีเงื่อนไขมากมายบางคนเขาก็หากินทำมาหากินแล้วมีเงินเก็บ500,000ก็ไม่ได้แล้วเขาผิดอะไรอ่ะที่เขามีเงินเก็บ500,000
เป็นแม่ค้าขายหมู ค่ะชีวิตของดิฉัน พบปะกับพ่อค้าแม่ค้า ชาวชนบท ค่ะ หลายๆท่านหลายๆคน จะเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ ว่ารากหญ้า ค่ะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่คนรากหญ้า ค่ะ แต่ เป็นรากไม้ ใหญ่ ต้นหนึ่ง ที่ค้ำ ให้รากไม้ให้ต้นไม้ต้นนั้น แข็งแรงผลิดอกออกผล ชูใบ กิ่งก้านให้สวยงาม สง่างาม เหมือนต้นไม้ อื่นๆ ในโลกค่ะ การที่รัฐบาล จะแจกเงินประชาชนคนไทยคนละ 10,000 บาทนั้น พวกดิฉันมีความยินดีและ ดีใจเป็นอย่างมาก ค่ะ แต่ พอมาเป็นเงินดิจิตอล พวกฉันพวกกลุ่มของดิฉันเนี่ยค่ะ มีความกังวล ว่า จะเอาไปใช้จ่ายยังไง พวกดิฉันดีใจค่ะ ที่จะได้รับเงินส่วนนี้ และจะเอาไปใช้จ่าย ในส่วนที่จำเป็นแต่พอรู้ว่า มันเป็นเงินดิจิตอล ดิฉันและ กลุ่มของ ดิฉัน ก็ คิดหนัก บางครอบครัว มีสมาชิก ในครอบครัว 4-5 คน ก็รวมเป็นเงินก็จะเป็น 40,000 ถึง 50,000 บาท อยากจะเอาไปซ่อมแซมบ้าน อยากจะเอาไปซื้อวัวซื้อควายมาเลี้ยง ก็ ไม่สามารถที่จะทำได้ ค่ะ ทำไม รัฐบาล ไม่แจกเป็นเงินแบบนี้ไปเลยค่ะ ค่ะจะได้ใช้ง่ายๆด้วยค่ะ ที่จะแจกเงิน กับประชาชนคนไทย ค่ะแต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับวิธีการ ที่จะแจกเป็นเงินดิจิตอล ค่ะ ไหนๆรัฐบาลก็จะแจกเงินประชาชนคนไทยอยู่แล้ว ทำไม ไม่ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข มันเหมือนจะเพิ่มทุกข์ให้กับประชาชน ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆแม่ค้าก็ ฝากความหวังและกำลังใจ ในการ เพิ่ม เรียกว่าศักยภาพในการที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นสวในกลุ่มธุรกิจ ที่จะทำให้เขาขายของดีขึ้น ก็ มีส่วนหนึ่งมีความเห็นชอบ ที่อยากได้เงิน 10,000 บาท แต่เขาฝากมาว่าอยากได้เป็นเงินสดค่ะ ในการที่ ในตลาดอ่ะ มันเป็นตลาด ซึ่งเป็น ที่ที่ผู้คนมาซื้อของในตลาดสด ซึ่งดิฉันจะขอเป็นโมเดลของตลาดตะพานหินที่ดิฉันอยู่ตลาดตะพานหินจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรเป็นเมืองเกษตรกร มีชาวไร่ชาวนาชาวสวน และมีแม่ค้าอย่างดิฉัน ได้ขายของกันอยู่ มันเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนถ้าใครมีฝีมือก็มาเป็นแม่ค้าขายอาหาร ถ้าเป็นชาวสวนนำสินค้ามาขายได้ตลาดเช้าตลาดแดงทองดี ซึ่งเป็นตลาดที่ ดิฉันอยู่มาตั้งแต่อายุ10 ขวบ แม่ดิฉันเป็นแม่ค้าฉันก็ไปขายของกับเขาด้วย ก็เป็นการ สะสมประสบการณ์ชีวิตและได้มีโอกาสได้ทำธุรกิจได้มาเป็นสวอาชีพธุรกิจในวันนี้ซึ่งดิฉันก็ไม่เคยได้คาดฝันว่าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ แต่การที่มาในครั้งนี้มันคือโอกาส ที่จะมาบอกถึงความในใจของแม่ค้าทุกคน ที่ไม่ค่อยได้รับการดูแล ช่วยเหลือจากรัฐบาล ชาวนาได้ไร่ละหมื่น ได้ไร่ละพันเพื่อดูแล แล้ว แม่ค้าก็คือต้องช่วยเหลือตัวเอง ขายของกลางถนน พวกเขาต้องใช้ความอดทนอดกลั้นในการทำมาหากิน ดูแลในอาชีพ ที่ต้องดูแลครอบครัว แล้วในครั้งนี้ถ้ามันมีการใช้จ่าย เงินดิจิตอล ชาวสวนหาผักมาขาย ชาวนาหาปลามาขายเพราะในน้ำมีปลาในนามีข้าวตอนนี้น้ำกำลังมาปลากำลังมีเขาก็หาปลามาขายกัน แล้วเขาจะมีโอกาสในเงินดิจิตอลได้ยังไงคะการแจกเงินเนี่ยดิจิตอลเนี่ยตอนแรกก็หาเสียงว่าทุกคนต้องได้ 10,000 แต่ก็มีเงื่อนไขมากมาย ซึ่งบางคนเนี่ยอย่างบางคนเขาก็หากินทำมาหากินแล้วมีเงินเก็บ500,000ก็ไม่ได้แล้ว เขาผิดอะไรอ่ะที่เขามีเงินเก็บ500,000ทำไมทุกคนไม่ได้ นี่ฝากไว้ด้วยเลยนะคะ คนที่ขยันทำมาหากินแต่โดนตัดสิทธิ์ อ้างว่าเธอมีตังค์และเธอมีที่ดินและเหมือนบัตรคนจนก็เหมือนกัน บัตรอะไร รัฐอะไรนะแต่ไม่ใช่รัฐบาลนี้ไม่เป็นไรแต่ก็ พูดถึงว่า ความเสมอความเท่าเทียมล่ะ ทำไมไม่ทำให้เท่ากัน ทำไมจะต้องคัดเกรด